สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับช่องคุณหนูแว่นนะคะ วันนี้นะคะฟ้าเนี่ยมีอะไรจะมาบอกทุกคน คือ ฟ้าเลี้ยงปลากระเบน ปลากระเบน ฮะ ไม่ใช่ <laughs> ฟ้าเลี้ยงลูกอ๊อดกบยิ้มหรือลูกอ๊อดกบ budgetfrog นั่นเอง นี่ค่ะลักษณะน้องเนี่ยจะน่ารักมากๆเลยนะคะก่อนที่น้องจะยิ้มเนี่ยน้องก็ทำหน้างอนมาก่อนเลย
Hum, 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 hum.
ดูหน้าน้องสิคะเหมือนคุณลุงเลยค่ะ <laughs> ดูสิแต่ว่าพอน้องกลายเป็นกบเนี่ยน้องก็จะเปลี่ยนจากคุณลุงหน้างอนกลายเป็นหนุ่มหน้ายิ้มแบบนี้
Surprise, motherfucker.
วิธีการเลี้ยงลูกอ๊อดกบ budgetfrog นะคะง่ายมากๆเลยค่ะอย่างแรกนะคะเราต้องเลี้ยงในน้ำที่สะอาดปราศจากคลอรีนนะคะอย่างที่สองเนี่ยเราต้องให้อาหารน้องทุกวันค่ะและอย่างที่สามนะคะเราต้องให้อาหารน้องประเภทโปรตีนอย่างเช่นหนอนแดงเป็นต้นนะคะ และอย่างที่สี่นะคะก็คือเราเนี่ยจะต้องหมั่นทำความสะอาดน้องทุกวันนะคะและน้ำที่เราใช้ทำความสะอาดน้องเนี่ยคือเราจะเทน้ำเป็นครึ่งต่อครึ่งนะคะก็คือเทน้ำเก่าออกไปครึ่งนึงเอาน้ำเก่าไว้นะคะแล้วก็เพิ่มน้ำใหม่เข้ามาค่ะก็คือครึ่งต่อครึ่งนะคะและที่สำคัญนะคะเราไม่ควรเลี้ยงน้องรวมกันนะคะเราต้องแยกค่ะเพราะว่าเดี๋ยวน้องเนี่ยจะเกิดการกัดกันนะคะ และในระหว่างที่น้องโตขึ้นเนี้ยนะคะน้องก็จะกลายเป็นกบยิ้มที่ร้องแฮ่ทีก็อาจจะมีเสียงกรี๊ดด้วยนะคะทุกคน และน้องเนี่ยก็จะไล่กัดทุกคนเลย และสำหรับคนที่เลี้ยงน้องกบแบบนี้นะคะความรับผิดชอบเนี่ยต้องมาเป็นอันดับแรกเลยค่ะเจ้ากบยิ้มเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัตว์ exotic อีกหนึ่งชนิดนะคะที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะด้วยหน้าตาน้องเนี่ยทั้งน่ารักยิ้มยิ้มไปในทางที่ตลกนะคะเลยทำให้ผู้เลี้ยงเนี่ยชื่นชอบกันมากก่อนที่เราจะเลี้ยงอะไรนะคะก็อยากให้คิดดูดีๆลองคิดทบทวนแล้วก็ศึกษาข้อมูลถามใจตัวเองดูให้ดีนะคะว่าเราเนี่ย สามารถดูแลเขาได้ไหมและสามารถดูแลเขาได้ไปตลอดหรือเปล่า เพราะอย่าลืมนะว่าหนึ่งชีวิตก็มีค่านะคะ ต่อให้ราคาจะถูกจะแพง แต่เขาก็คือหนึ่งชีวิตเหมือนกันค่ะ อยากฝากให้ทุกคนเนี่ย ไปศึกษาข้อมูลก่อนนะคะ ถ้าอยากจะเลี้ยงน้องๆนะคะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยถ้าเลี้ยงแล้วอะรับรองว่าคุณจะหลงรักน้องแน่นอนเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าและน้องลูกอ๊อดกบยิ้ม หรือ ลูกอ๊อดกบบัทเจทฟร็อกนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าคลิปนี้ฟ้าให้ข้อมูลอะไรไม่ตรง ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ฟ้าและน้องกบก็ขอตัวลากันไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย